มาถึงช่วงนี้ที่หลายคนเฝ้ารอคอยกันอยู่นะคะ กับเทคนิคดีๆ รวมไปถึงโครงการต่างๆ ที่มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย ให้มีการพัฒนาในเรื่องของอาชีพเกษตรกรรม เพื่อความมั่นคงยั่งยืนจะเป็นอะไรติดตามกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเกษตรนิว32 ในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะ ท่านทศพลทังสุบุตรค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึง GI จริงๆ แล้วเคยมาคุยกับท่านเรื่องนี้แล้วนะคะ
ครับ
แต่วันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้ว หลายคนได้แล้วก็ดีใจแหละ สินค้าของเรามีอัตลักษณ์เหลือเกิน แต่ว่าจะไปต่อยังไงดี จะปล่อยสินค้าของเราไปสู่ผู้บริโภคหรือให้เขารู้จักได้อย่างไร ท่านมีวิธีการไหนบ้างคะ
ครับคือท่านคงเห็นด้วยกับผมนะฮะว่าเวลาพูดถึงชื่อ GI เนี่ย
ค่ะ
ชื่อสินค้า GI ทุกคนจะถามว่าจะซื้อที่ไหน ส่วนมากเนี่ยก็จะซื้อกันในพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตนะฮะซึ่งเนื่องจากปริมาณการผลิตเนี่ยเขาไม่ได้มีมากซื้อแหล่งผลิตเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้คนนอกชุมชน
ค่ะ
ได้รู้จักด้วยปกติเนี่ยเราจะจัดงาน GI Market ให้ผู้ประกอบการจำนวนประมาณสัก 60-70 รายต่อครั้งเนี่ยได้มาขายของให้กับในเรามักจะจัดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลพระราม
โอ้เยอะค่ะ
9แต่อันนั้นเนี่ยก็คือเป็นการจัดเป็นครั้งเป็นคราวก็ยังไม่แก้ปัญหาอีกอะเวลาอยากจะทานถ้าไม่ได้จัดงานทำยังไงเราก็ไปร่วมมือกับกลุ่มเซ็นทรัลก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะแล้วก็เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์เนี่ยทำยังไงให้มี
ค่ะ
GI Corner คือมีมุมที่ขายสินค้า
อืม
GI ตลอดทั้งปีเลย
ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยเรามีอยู่100 สาขาที่มีสินค้า
ค่ะ
GI คราวนี้จำนวนของสาขาที่ขายตอนนี้เนี่ยลดลงเนื่องจากว่าของที่จะไปวางเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็จะมีการปรับไปเรื่อยๆตอนนี้ที่เราร่วมมือกับอันใหม่คือเราร่วมมือกับกลุ่ม CPO นะฮะจะเอาสินค้ายังไงไปขายในออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะส่งได้แนวคิดก็คือว่าเราหยิบสินค้าขึ้นมาที่มีความพร้อมเนี่ยสัก
อืม
6-7 ตัวเช่นมีตอนนี้มีเซราดลเชียงใหม่มีกาแฟดอยตุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ให้สามารถที่จะซื้อขายได้ผ่าน Shop at 24 แล้วผู้ซื้อสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะระบุว่าท่านจะไปรับที่เซเว่นสาขาไหนใกล้บ้านท่าน
อ๋อ ซึ่งเยอะมาก
ได้แล้วไม่เสียค่าส่ง
ว้าวแจ๋วเลย
นะฮะ ก็ในภายใน7วันบางรายที่เขามีของในสต็อกเนี่ยก็จะ3วันเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคถามว่าเอ๊ะแล้วผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าเขาจะส่งของยังไงผมปลูกส้มผมก็ไปส่งที่เซเว่นใกล้บ้านผมนั่นแหละเพื่อที่จะ
อา อืม
ส่งต่อไปเชียงใหม่หรือที่ไหนก็ตามที่มีคนสั่งเพราะฉะนั้นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายใช้กลไกของ 7-Eleven ที่มีอยู่แล้วโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าส่ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มการเข้าถึงสินค้า GI แต่เราก็ต้องทำการตลาดสินค้า GI เนี่ยต้องดู กำลังการผลิตด้วยนะครับ
<chuckles> อ๋อจริงด้วยค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยการขายของ GI เนี่ยเราขายให้เกษตรกรรายย่อย เพราะฉะนั้นจะต้องให้แน่ใจว่าเกษตรกรที่เข้ามาร่วมโครงการถึงเวลาที่รับปากว่าจะส่งแล้วต้องมีของส่งแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะมีที่ที่เราพบได้เสมอก็คือในกลุ่ม
อืม
Central Top
ค่ะ
ออนไลน์ก็จะใช้ Shop at 24 แล้วก็ที่กรมจัดงาน GI Market
GI Market ค่ะ
อย่างงานอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์จัด
ค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัด
อา
ที่เราได้ยินคืองานสไตล์งานฟู้ดเท็กซ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นงานอย่างงานสไตล์เนี่ยเป็นงานไลฟ์สไตล์มีก็จะมีสินค้า
อา
GI ที่เป็นหัตถกรรม เราก็จะไปทำในงาน
อืม
THAIFEX ซึ่งขายสินค้าอาหาร ก็จะมี
ค่ะ
pavilion ที่เป็น GI ที่ขายอาหาร เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเปิดตลาดด้วย คือถึงแม้ว่าปริมาณการผลิตเนี่ยมีน้อย แต่ว่าสินค้าไหนที่เพียงพอ แล้วผู้ประกอบการมีศักยภาพ เราก็ต้องเปิดโอกาสว่าสามารถที่จะส่งออกได้
อืม
ก็จะดูนะฮะว่าสินค้าไหนที่นักท่องเที่ยวสนใจ
ค่ะ
ครั้งหลังเนี่ยเรามีการจัดสัมมนาโดยให้ผู้ซื้อต่างประเทศมานั่งฟังว่า GI มีอะไรในงาน THAIFEX ก็ทำหลาย ๆ ระดับนะฮะและในประเทศด้วยต่างประเทศด้วยร่วมมือกับทุกกรมในกระทรวงพาณิชย์ในงานต่างๆครับ
เยอะมากเลยนะคะ เอาจริงๆตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยความต้องการของตลาดความต้องการของผู้บริโภคจะสูงกว่ากำลังผลิตหรือเปล่ากลายเป็นอย่างนั้น
ใช่ คือตอนนี้เนี่ยกำลังการผลิต GI ที่ขึ้นทะเบียนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5,000 ล้านบาทต่อปี
อ๋อ
เราได้รับนโยบายจากรัฐบาลจากท่านรัฐมนตรีว่าทำไงจะเพิ่มให้มากๆ
อ้อ
ทีนี้เวลาเพิ่ม GI มากๆเนี่ย เพิ่มผลผลิต
ค่ะ
อย่างเดียวเนี่ยมันยากเนื่องจากว่าเราถูกบีบโดยแหล่งผลิตจะต้องไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มโดยการหา
อา ค่ะ
GI ใหม่ๆหา
อื
GI ใหม่ๆที่บางทีเนี่ยก็มีสินค้าหลายอย่างที่ผู้บริโภคอาจจะเคยได้ยินหรือลืมไปแล้วหรือบางทีนอกพื้นที่ไม่รู้จักนะฮะ
ม ค่ะ
ก็ได้มาขึ้นทะเบียนก็จะเพิ่มทั้งจำนวนและเพิ่มทั้งปริมาณการผลิตก็ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันครับ
อื้อฮือกลายเป็นว่าตอนนี้ใครที่แบบอยากได้สินค้า GI ผู้บริโภคเองต่างหากต้องแบบไปเล็งแล้วตามช่องทางของทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่บอกไปถ้าเกิดว่าอยากซื้อให้ทันต้องเป็นฤดูกาลนี้เท่านั้น
<laughs> ไปจองทุเรียนเราคงทราบว่าเขาไปจองตั้งแต่ออกดอกใช่ไหมฮะ
ต้องไปจอง โอ้โฮ
อย่างทุเรียนนนท์เนี่ย
ค่ะ
ผมจำมากเลยว่าท่านบอกว่าท่านผลิตได้ปีที่แล้ว900ลูกเพราะฉะนั้นเขาขายในสวนเท่านั้น
ค่ะ
ถ้านอกสวนนี่จะต้องต้องถามว่าของจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาจองกันตั้งแต่เป็นดอก
ค่ะ โอ้โฮก็แจ๋วเลยนะคะตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเราหาอัตลักษณ์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยแฟรี่เชื่อว่ามีคนรอที่จะซื้ออยู่แล้วแหละเพราะว่ามันดีมีคุณภาพโอ้โฮ
คือก็เชิญชวนนะฮะเชิญชวนทุกท่านเชิญชวนผู้บริโภคคนทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะฮะคือสินค้า
ค่ะ
GI เนี่ยราคาสูงแต่ว่าเราพยายามที่จะชี้ท่านเห็นว่าในราคาสูงนั้นท่านได้สินค้าที่มีลักษณะพิเศษอย่างไรพอท่านทราบว่ามันมีกระบวนการผลิตหรือมันมีความเป็นมามันมีเราจะชอบใช้คำว่าสตอรี่คือมีนิทานมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสินค้านั้นว่ามันมีวัฒนาการยังไงเราก็จะรู้สึกว่ามันมีเหตุผลที่ทำไมมันถึงได้แพงกว่า
อืมๆๆเรื่องเล่า อา
มันไม่เหมือนสินค้าเกษตรทั่วๆไปก็เราจัดงานเราก็พยายามเวลาจัดงาน GI Market ต่างๆเราก็เลือกในฤดูนั้นมีอะไรดีที่สุดมีผู้ประกอบการที่พร้อมเดี๋ยวเราจะโฆษณา
โอ๊ย
ในเพจ GI Thailand นะท่านติดตามได้ถามทางฮอตไลน์ของเรา1368ก็ได้ในเว็บไซต์
ค่ะ
ipthailand.go.th ก็ได้ก็จะมีโปรแกรมต่างๆแต่เราก็จะโฆษณาอย่างงาน GI Market เนี่ยปกติก็จะจัดเดือนมิถุนายนกรกฎาคมอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ก็จะดูก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบอีกครั้ง
คุณสมบัติยากไหมคะสมมุติว่าอยากเข้าร่วมโครงการ
คือตอนนี้เนี่ยเราเนื่องจากว่าเวลาผู้ประกอบการที่มาขึ้นทะเบียนว่าผลิตได้ตามมาตรฐานเนี่ยเราจะมี list อยู่แล้ว
อ๋อ
เนื่องจากว่าท่านจะต้องมาขอใช้ตรา GI
จะอันนี้
เราก็จะหมุนเวียนรายที่ออกบ่อยๆแล้วขายได้ดีอยู่แล้วเราก็จะขอโอกาสให้รายที่จะมีโอกาสก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะมีกลุ่มที่ทำงานร่วมกันผมคิดว่าเวลาจัดงานของหน่วยงานรัฐเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าเขาผลิตได้ตามมาตรฐานอย่างหมูย่างเมืองตรัง
โอ้โฮพูดแล้วอยากกินเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็เป็น GI มาจากตรังเขาก็จะนั่งเอาหมูนั่งเครื่องบินมา
อื้อฮือ
ทุกวันให้แน่ใจว่าอร่อยแน่ๆ
หลายๆคนเนี่ยเขาก็อยากจะไปงานนี้ไปออกบูธงานนี้ทั้งนั้นเลยเสียตังค์ไหมคะเวลาไปออกบูธไม่เสียด้วยกรมทรัพย์สินทางปัญญาจัดให้เหรอคะ
ไม่เสีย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  ไม่เสีย ก็จัดให้แต่ท่านต้องเสียค่าเดินทางท่านมาเองนะครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ย
อ๋อเดินทางมาเองพาหมูขึ้นมาเอง ค่ะ
เราเปิดไว้ให้มีอีกอันนึงที่เราพยายามจะทำแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเต็มที่คือท่องเที่ยว GI
อุ๊ย
ก็คือให้ท่านรู้ว่าสมมติท่านออกเดินทางเช้าวันนี้ท่านเดินทางท่านจะผ่าน GI ท่านจะพักตรงไหนท่านอะไรเพื่อจะลิ้มรส GI ไปเรียนวิธีการปั้นหม้อตั้นภาชนะที่ขึ้นทะเบียนเป็น GI อะไรต่างๆนี่ก็คือเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการขายสินค้าเท่านั้นท่านก็จะขายอาหารได้ด้วยขายที่พักได้ด้วยขายมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อ โอ้โฮสนใจมากเลยอะถ้าเกิดว่ามีเมื่อไหร่นะขอไปด้วยเลยนะคะเป็น GI Guide อะไรอย่างงี้
<laughs> ครับ
<laughs> เก๋ๆนะคะ
ยินดีครับ
เอาล่ะค่ะงั้นสุดท้ายเลยแล้วกันค่ะให้ท่านฝากช่องทางการติดตามต่างๆไม่ใช่แค่เพียงเกษตรกรนะคะแฟรี่เชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยก็อยากจะบริโภคสินค้า
ครับ ครับ
GI ก็ไปติดตามได้
ครับ ครับ
ทางด้านของกรมทรัพย์สินเหมือนกัน
ใน เพจ GI Thailand นะฮะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะทั้งผู้ผลิตเนี่ยอย่างเกษตรกรเนี่ยท่านช่วยกันหาท่านในชุมชนท่านพบเห็นว่าท่านมีสินค้าอะไรที่มีลักษณะพิเศษท่านผลิตท่านทราบท่านติดต่อพาณิชย์จังหวัดใกล้บ้านท่านอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วก็ชุมชนนะฮะว่าสามารถจะมาขึ้นทะเบียนได้ แล้วก็ผู้บริโภคก็ติดตามได้ทางเพจ GI Thailand แล้วก็กรมก็จะประชาสัมพันธ์อยู่เสมอนะฮะช่วยกันสนับสนุนสินค้า GI ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า สามารถที่จะสร้างรายได้ที่เพิ่มสูงแล้วก็ชุมชนที่เป็นแหล่งผลิตเนี่ยได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะฮะถ้ามีคำถามมีอะไรถามกรมทรัพย์สินปัญญาก็ติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทรัพย์สินปัญญานะครับ1368นะครับหรือพาณิชย์จังหวัดใกล้บ้านท่านครับ
ครบถ้วนเลยวันนี้ชัดเจนอีกหนึ่งเทปนะคะขอบพระคุณท่านมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์ในเกษตรนิว32ค่ะท่านทศพล ทังสุบุตรนะคะอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ และสำหรับช่วงต่อไปค่ะช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะตกขบวนตกเทรนด์ค่ะเพราะเราจะมีข่าวสารและความรู้ต่างๆมาฝากกันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
โครงการประกันรายได้เกษตรกรทำได้ไวทำได้จริง โดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยการเผาตอซังฟางข้าว เผาใบอ้อย เผาต้นและใบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รู้หรือไม่ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ และยังเกิดผลเสียทำให้ดินเสื่อมโทรมเกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ที่สำคัญทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เกษตรกรยุคใหม่ปลอดการเผาปลอดภัยได้ 5D